ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามให้พี่NamDaengด้วยนะครับ กดปุ่มสีแดงๆจิ้มเข้าไปเลย แล้วก็กดกระดิ่งพี่ stream ไม่พลาด stream พี่นะครับ เวลาแจกของเองจะได้มาทันเดอร์ ไปดูคลิปกัน ใครกำลังมองหาร้านเติมเกม Roblox พี่NamDaengขอแนะนำร้านชานมหวานเย็นเย็นเย็นมีทั้งบริการกด game pass map อื่นๆ อีกมากมาย เช่น bloxfruit Fighter Warrior และอื่นๆ อีกมากมาย และยังรับเติม Robux ID Pass แท้ ราคาโคตรประหยัดก็ก่อนเติมทำเมลแดงก่อนนะครับ เพื่อความรวดเร็วของท่านนั่นเอง ก็ลิงก์ด้านล่างคลิปนะครับ ไปจัดกันเลย Let's go โอเคครับผมก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่องNamDaengนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ map Anime Hero Simulator นะครับทุกคนมันมาแล้วครับทุกคนอัปเดต1นั่นเอง ก็อัปเดต1ก็มีอะไรเซอร์ไพรส์เยอะแยะเลยนะทุกคนก็อย่างแรกเลยนะ มันเป็นอนิเมะราชนาอาณาจักรมดนะครับผมอนิเมะเรื่องอะไรวะทุกคนพี่ก็ไม่รู้ไม่เคยดูเหมือนกันนะอนิเมะเรื่องเนี้ยราชนาอาณาจักรมดอะครับทุกคนเมื่อคืนนะรู้เปล่าทุกคนถ้าเปิดอันเนี้ยใครทันเปล่าไม่รู้นะหรือว่ามีใครซื้อหรือเปล่าไม่รู้นะ 900M มาค่าเปิดประตูนะ900 ล้านนะทุกคน 900 ล้านอ่ะเมื่อคืนน่ะแต่GM เขาลดเหลือ 250M นะครับก็เป็นอะไรที่ดีเลยนะ เมื่อคืนพี่ตกใจเลยอ่ะ900 ล้านนะทุกคนพี่แบบฟาร์มแทบแย่อ่ะคือเมื่อวานใครอยู่ประมาณ5ทุ่มถึงเที่ยงคืนอ่ะคือมันรีเซิร์ฟทั้งคืนเลยแบบรีเซิร์ฟ10 นาที 30 นาที 20 นาทีเขาก็รีทีหนึ่งนะครับผู้พัฒนาเขา รีเซิร์ฟแบบแก้ข้อผิดพลาดเยอะเลยอะเมื่อวานลงดันก็ผิดพลาดเยอะนะครับ แบบเยอะอะแล้วก็เปิดไข่เปิดไม่ได้ด้วย เขาก็แก้นะครับผมแต่เขาแก้เร็วมากเลยนะทุกคนในแบบเนี้ยคือแอดมินเขาดูแลดีมากเลยอัปเดต1นะทุกคนแบบเขาแก้รวดเร็วมากเลยนะครับป่ะเริ่มเรื่องเลยทุกคนก็ค่าเปิดประตูไปด่านสุดท้ายก็ 250 นะครับไปราชนาอาณาจักรมดนะครับผมทุกคนเราก็ใช้ 250M นั่นเองนะครับป่ะไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรมาบ้างนะครับแบบนี้ไปเลยมาแล้วนะครับทุกคนก็โอ้โหใหญ่อยู่นะทุกคนใหญ่อยู่นะแบบแล้วแบบมันสวยด้วยทุกคนพี่ชอบนะแบบเนี้ยมันคือแบบมันดูแบบลื่นๆตาดีอะทุกคนแบบมันลื่นๆตาดีนะดูดิลื่นๆตาแล้วก็ มอนก็ออกแบบมาสวยอยู่นะทุกคนค่อนข้างสวยเลยนะไม่แบบ ไม่ค่อยลวกเท่าไหร่ <laughs> ไม่ค่อยลวกเท่าไหร่นะแต่พี่ก็ชอบอยู่นะแบบเนี้ยทุกคนประมาณนี้นะครับผมราชนาอาณาจักรมดนะพี่พาไปดูไข่ดีกว่าทุกคนพี่เปิดได้อะไรบ้างตอนนี้พี่ก็ ยังไม่ได้ตัวรับเลยนะเมื่อวานมีฝรั่งได้เยอะเลยอะตัวรับแล้วก็ได้ดาบได้ดาบไอเนี่ยได้ดาบลึกลับเนี่ยได้ดาบลับอะเมื่อวานมีคนได้เยอะอยู่นะหรือว่าเขาเติม game pass วะพี่ไม่แน่ใจนะทุกคนเขาได้พวกดาบนะครับประมาณนี้ครับทุกคนแล้วก็สัตว์เลี้ยงนะครับสัตว์ขี่นั่นเองนะเป็นยังไงนี่สัตว์ขี่เขาก็เป็นแบบนี้ครับสเก็ตบอร์ดนะทุกคนเฟี้ยวฟ้าวเลยดูดิเฟี้ยวฟ้าวจัดเลยทุกคนเดี๋ยวพี่พาไปดูบอสของแบบนี้นะว่าเป็นยังไง นี่ครับบอสทุกคนบอสเลือด 75M เองทุกคนเนี่ย 75M แต่พี่ตีไม่ค่อยเข้าเลยนะ เดี๋ยวพี่จะพาไปดูไฮไลท์ของอัปเดต1ว่ามีอะไรมาใหม่นะครับทุกคนคือเราต้องไปด่าน1นะทุกคนไฮไลท์มันอยู่ที่ด่าน1นั่นเองนะครับ ดันเจียนมาครับทุกคน ดันเจียนมาดูดิดันประตูดันเจียนมาครับดูดิเมื่อคืนพี่ก็ได้ลงดันเอ้ยพอดีเลยทุกคนเมื่อคืนพี่ก็ได้ลงดันเจียนแล้วนะทุกคนก็ใช้เวลา30นาทีนะเวลาเปิดนะครับแล้วต้องรอ30นาทีแล้วก็เวลาเล่นข้างในอีก30นาทีนะเมื่อคืนพี่ได้ลองเล่นแล้วถามว่าลงดันเจียนได้อะไรใช่ไหมครับทุกคนมันมีภารกิจอัปเกรดนะทุกคนมันจะมี critical เอ้ย critical พี่ทำปลดแล้วเห็นไหมต้องฆ่าประมาณ75คนในดันนะทุกคน75คนอ่ะเนี่ยในดันพี่ทำ2อันแล้วตีไปนะครับตีเรื่อยๆเลย ไม่รู้ว่ามันถึงดันไหนอะ ไม่รู้ว่ามันถึงด่านไหนอะเหลือศัตรูอีก4ตัวเนี่ยบั๊กอีกแล้วทุกคนดันบั๊กเยอะว่าเมื่อคืนมันก็บั๊กอยู่นะเรียบร้อยทุกคนบั๊กครับ เมื่อคืนพี่ไปถึงด่านประมาณ30แล้วทุกคนแล้วมันก็รีเซิร์ฟโอเคอดเล่นครับทุกคนตอนนี้เห็นไหมตอนนี้ดันมันยังบั๊กอยู่นะครับขอกำลังแก้ไขอยู่แหละประมาณนี้ครับทุกคนก็อัปเดตแรกเนาะก็เอาดันมาเลยอ่ะทุกคนก็ถามว่ายิ่งใหญ่อยู่นะเอาดันมาตั้งแต่แรกเลยเนาะอัปเดตแรกนะครับประมาณนี้ครับพี่ครับใส่โค้ดยังไงนี่นะครับกดไปที่ตะกร้านะแล้วก็ไปที่รหัสนะครับตรงนี้นะครับรหัสแล้วก็ใส่เลยนี่กดเข้าไปแล้วก็ใส่โค้ดนี้เลยครับมันจะได้ boost damage ประมาณ3นาทีนะครับไอโค้ดเนี่ยทุกคนพี่แลกไปแล้วนะประมาณนี้ครับคลิปคร่าวๆนะครับของแบบนี้ทุกคนก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับใครถูกใจก็กดแชร์พี่ด้วยเด้อใครไม่กดติดตามกดให้ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายทุกคนยาฮูบ๊ายบายครับ
Together but there's someone that pretend just break me down forever นึกถึงเธอเมื่อตอนตื่นนอนในเช้าเวลา9 นาฬิกาก็คิดถึงทุกที When I shine like every day for my heart and I wanna play them with you oh baby ถึงแต่เรื่องที่ทั้งคืน Make me wanna try to get up ตอนตื่นแค่ไม่อยากให้เธอต้องกลายเป็นคนอื่นแต่แค่ได้ get high แล้วนั่งลงลึกขึ้น If we get you off my life sweetheart do you know?